Follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับในที่สุดก็ถึงกำหนดที่จะมาทำคลิปนี้ และก็มาขอขอบคุณทุกๆคนอีกครั้งหนึ่งนะครับผมนั่นก็คือผู้ติดตามช่องของเรานะครับครบตามที่ตั้งใจไว้ครั้งก่อน 666,666 ท่านนะครับขอบคุณทั้ง 666,666 ท่านที่ผ่านมาด้วยนะครับดีใจมากๆจริงๆตัวเลขจริงๆมันจะเกินมาประมาณ100กว่าท่านแล้วนะครับผมตั้งใจอยากจะทำคลิปนี้เนี่ยไปเรื่อยๆนะครับผมเมื่อผู้ติดตามครบตามที่กำหนดนะครับอย่างปีที่แล้วนะครับผมก็ทำไว้ตอนที่ 555,555 ท่านนะครับตอนนั้นก็ขอบคุณทุกๆคนมากนะครับดีใจมากๆและเลขสวยด้วยนะครับตอนนั้นขำมาก555555นะ <laughs> เดี๋ยวในครั้งต่อไปนะครับก็จะเนี่ยฮะ777 777 ครั้งต่อไปอีกก็จะเป็น888 888 นั่นคือเป้าหมายตามลำดับขั้นต่อๆไปนะครับแก้ไขตรงนี้หน่อยนะครับจริงๆครบตั้งแต่เมื่อวานนะครับก็คือวันที่1นะเดือน11นะครับ2024นะฮะนี่โอเคเรียบร้อยครับบันทึกเรียบร้อยนะครับนี่บันทึกเป็นข้อมูลไว้นะครับว่าเราครบบันไดขั้นที่ 666666 แล้วนะครับผมก็ใช้เวลาพอสมควรเหมือนกันนะครับผมตั้งแต่ 5555 ถึง 6666 แสนก็ท่านเนี่ยก็ปีกว่าๆเหมือนกันนะขอบคุณทุกท่านมากนะครับผมคือต้องบอกเลยว่ามันไม่ได้ง่ายนะครับกว่าจะผ่านเส้นทางกว่าจะผ่านไปแต่ละวันแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยเหนื่อยนะถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยมากนะครับในหัวผมเนี่ยวันต่อวันผมต้องคิดว่าวันนี้จะนำเสนอเรื่องอะไรดีนะฮะให้ทุกคนเนี่ยได้ประโยชน์ได้ความสนุกแล้วก็ได้ข้อมูลที่ครบถ้วนจริงๆนะครับพอย้อนกลับมาดูคลิปตัวเองย้อนหลังเนี่ยหูเราทำขนาดนี้เชียวเหรอวะนะดูฮะลองไล่ดูนะครับผมทำขนาดนี้เชียวเหรอผมก็ตกใจตัวเองเหมือนกันนะครับบางคนที่อาจจะเพิ่งเข้ามาติดตามยังไม่ทราบนะครับว่าผมทำคลิปมาตั้งแต่เกมภาคไหนนะครับถ้าเอาแรกๆเลยเนี่ยก็จะเป็นภาค PES 2018 นะครับ PES เนี่ยมีเข้า mobile ตั้งแต่ 2017 นะครับผมก็เริ่มเล่นคร่าวๆแต่ไม่ได้เล่นจริงจังอะไรมากตอน 2017 นะครับผมก็แต่ว่าเริ่มลงคลิปเนี่ยก็ตอน PES 2018 ก็ 18 19 20 21 22 23 24 เอ้ย 7-8 ปีเลยนะใช่ไหมถ้าเอาตามภาคเกมนะครับแต่ถ้าเอาตามข้อมูลที่สร้างช่องเนี่ยครับผมสร้างช่องไปในปี 2018 นะ 9 20 21 22 3 24 6 ปีประมาณ 6 ปีแหละเพราะว่าเกมภาคที่มันเปลี่ยนภาคมันก็จะเปลี่ยนช่วงปลายปีนะถ้านับเป็นปีที่สร้างช่องพอสร้างช่องปุ๊บก็เริ่มทำเกมฟุตบอลอื่นๆด้วยนะครับผมปะปายกันไปก่อนที่จะมาลงที่ eFootball เป็นเกมหลักกันนะครับจริงๆก็ช่องเราไม่ได้ทำแค่ eFootball อย่างเดียวนะครับบางทีผมก็เล่นเกม eFootball ฟุตบอลอื่นด้วยนะครับผม มาไล่ย้อนดูนะครับผมคลิปที่ผมทำไปทั้งหมดนะมีจำนวน 4,000 กว่าคลิป นี่ตกใจตัวเองเหมือนกันนะทำไปถึง 4,146 คลิปเลยนะครับคลิปนี้เป็นคลิปที่ 4,147 อันนี้ยังไม่รวมช่องอื่นด้วยนะครับช่องอื่นรวมด้วยก็น่าจะเกือบ 5,000 คลิปได้โอ้โหทำไปขนาดนั้นเชียวเหรอเนี่ยมีผู้รับชมไปทั้งหมด200 กว่าล้านครั้งขอบคุณมากเลยนะครับผมแต่ถามว่าทั้งหมดเนี่ยมันเพียงพอหรือยังคือมันพอใจประสบความสำเร็จหรือยังผมคิดว่ามันต้องเดินทางไปเรื่อยๆครับชีวิตคนเรามันคือการเดินทางครับผมไม่ว่าเราจะตั้งใจทำอะไรมันก็ต้องเดินทางไปก่อนนะครับมันเป็นเรื่องของอนาคตนะแต่ที่แน่ๆคือผมคิดว่าในชีวิตคนเราทุกๆอย่างเนี่ยมันไม่มีใคร perfect มันไม่มีใครสมบูรณ์แบบนะครับทุกๆอย่างเราต้องมีการปรับปรุงและพัฒนาอยู่เสมอนะครับขึ้นอยู่กับว่าเราจะดึงเอาข้อดีของเรานะครับแล้วก็พยายามปรับปรุงข้อด้อยของเราเนี่ยออกไปมากน้อยแค่ไหนนะครับดังนั้นเนี่ยแนวทางของช่องคงต้องทำต่อไปในการปรับปรุงพัฒนานะครับมันก็มีบางครั้งนะครับที่อาจจะบั่นทอนกำลังใจบ้างเป็นเรื่องปกตินะครับแต่ผมทำมาหลายปีขนาดนี้เนี่ยผมคิดว่าผมก็แข็งแรงขึ้นแข็งแกร่งขึ้นนะครับคำไหนที่เป็นคำติชมนะครับผมถ้าเรามองเป็นเจตนาดีนะครับแล้วเอามาปรับปรุงนะฮะก็โอเคนะครับแต่บางครั้งเราก็อาจจะมีสติหลุดบ้างนะครับมีการโต้ตอบคอมเมนต์บ้างนะครับเพราะว่ามันคือการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นครับคนที่เข้ามารับชมเนี่ยล้านพ่อพันแม่นะครับเราไม่สามารถที่จะให้เขาโน้มน้าวตามคิดเหมือนเราทั้งหมดเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับไม่มีใครในโลกนี้ที่จะมีคนรักไปซะทั้งหมดนะครับมันต้องมีทั้งคนรักและคนเกลียดคนไม่ชอบและคนชอบนะครับแต่จะทำยังไงให้คนส่วนใหญ่ที่เข้ามาติดตามเข้ามารับชมเนี่ยชอบนั่นคือหัวใจผมคิดว่าเรื่องนั้นนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดท่านใดที่ผมอาจจะทำให้รู้สึกว่าไม่ชอบหน้าหรือว่าไม่ชอบข้อมูลที่นำเสนอหรือบางครั้งอาจจะเฮ้ยมันต้องเป็นแบบนี้แบบนั้นอะไรเงี้ยนะฮะจริงๆผมก็อยากจะอธิบายเยอะนะครับผมแต่ว่าบางทีมันต้อง move on ไปข้างหน้าครับถ้าเกิดว่าเราไปติดอยู่กับเรื่องใดเรื่องหนึ่งเนี่ยแวะข้างทางอะไรครับผมมันจะทำให้เป้าหมายที่รอเราอยู่ข้างหน้าครับผมมันก็จะอยู่ไกลไปไกลไปนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงครับผมเรื่องของการปรับปรุงและพัฒนาผมปรับปรุงและพัฒนาอยู่เสมอและขอบคุณทุกคำติชมนะครับและคำเสนอแนะทุกคนเลยนะครับ ผมเปิดหน้าคลิปไปเรื่อยๆเนี่ยครับผมก็ย้อนถึงความหลังว่าคลิปนี้ที่มามันเป็นยังไงนะคลิปนี้ทุกวินาทีทุกคำพูดที่ผมพูดไปเนี่ยมันก็หวนคิดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเราเคยทำคลิปแบบนี้เนี่ย Haaland Clash of Clans เนี่ยผมก็ทำนะสนุกสนานนะครับรีวิวกรรมการผมยังเคยทำเลยนะครับถ้าถามว่าคลิปแบบไหนที่ผมชอบมากที่สุดนะครับถ้าเกิดคุณอยากจะแยกประเภทนะครับว่าอยากชมคลิปประเภทนี้ผมแนะนำให้กดที่ playlist นะครับ playlist ของช่องตรงนี้นะผมได้ทำการแยกประเภทคลิปไว้ให้แล้วนะครับผมว่า playlist ในช่องเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเส้นทางการเดินทางของแมนยูนะครับ เส้นทางการเดินทางของ ID ไก่ต่างๆนานานะโรนลโด เมสซี่อะไรพวกนี้นะครับก็มีเส้นทางไก่อยู่ประมาณ 3-4 เส้นทางที่เป็น playlist แยกกันไปนะครับ มีคลิป BCL นะครับผม bomzaghi4 แชมเปี้ยนลีกนะครับผมคลิปแข่ง BCL นะครับผมหรือเอาเกมเก่ามาเล่นก็เคยทำนะครับเทคนิคการเล่นนี่เป็นหนึ่งประเภทคลิปที่ผมค่อนข้างสนใจนะครับและชอบเป็นพิเศษครับเพราะว่าคลิปประเภทนี้นะครับเป็นคลิปที่เราสามารถที่จะกลับมาดูย้อนหลังได้เสมอครับถ้าเปรียบเทียบกับคลิปที่เป็นกระแสหรือคลิปข่าวนะถ้าคลิปข่าวเนี่ยมันอาจจะดูได้เป็นครั้งคราวเป็นช่วงเวลาของเขานะครับเช่นอัปเดตวันนี้ถ้าหลังจากอัปเดตแล้วมันก็อาจจะไม่ได้มีอะไรที่กลับมาดูย้อนได้มากนักนะครับแต่ถ้าเป็นคลิปสอนเทคนิคต่างๆไม่ว่าจะเป็นเทคนิคเล่นหรือเทคนิคการจัดการทีมเทคนิคการแก้ไขปัญหาต่างๆนานาเนี่ยครับผมมักจะชอบแบบนี้นะเป็นพิเศษนะครับแล้วก็จะได้เห็นมุมมองของผู้เล่นใหม่ๆที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้วก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นนั่นเองนะครับแต่ก็ต้องยอมรับว่าในซีรีส์ปัจจุบันเนี่ย eFootball เนี่ยครับผมคลิปสอนการยิงสอน skill อะไรต่างๆนานาเนี่ยมันอาจจะยังไม่ค่อยมีมากเพราะว่าวิธีการกดวิธีการมันก็คล้ายๆเดิมซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่ผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับบางคนบอกว่าพี่สอนกด skill นู่นนี่นั่นบ้างนะครับจริงๆมันสามารถใช้คลิปเก่าๆได้ไงอยู่นะครับเช่นผูก ID skill ยิงกดยิงต่างๆอะไรต่างๆนานาเนี่ยนะมีเยอะครับนี่เป็นคลิปที่ผมชอบนะครับแล้วถ้าเกิดเป็นเส้นทางการเดินทางของ ID ไก่ต่างๆที่เป็น challenge เนี่ยผมก็ชอบเหมือนกันนะส่วนตัวผมชอบเลยนะครับผมคือเวลาเราเล่นเกมเนี่ยเราก็ไม่ใช่แค่ทำคลิปอย่างเดียวเราก็ต้องเล่นให้สนุกกับมันไปด้วยนะครับแล้วเราจะอินไปกับมันแล้วจะรู้สึกว่าไม่เหนื่อยนะฮะหรือถ้าเป็นคลิปประเภทที่สนุกนะฮะเล่นแล้วสนุกเช่นทำคลิปเล่นสนุกสนุกตามแบบจัด full team หัวฟูจัดอะไรเงี้ยสนุกฮาๆอะไรเงี้ยนะอันนั้นก็ชอบนะครับผ่อนคลายดีนะครับรวมถึงรีวิวนักเตะด้วยนะครับผมก็ชอบเหมือนกันเราจะได้รู้ลึกนะครับผมรู้ว่านักเตะแต่ละคนในเกมที่เข้ามาเนี่ยยิ่งทำเยอะเท่าไหร่เนี่ยทำให้ผมได้เคยสัมผัสได้เล่นนะครับนักเตะซึ่งทุกคลิปที่ผมรีวิวผมเล่นเองทั้งหมดนะครับผมก็ได้รู้นะครับว่าของเก่าเป็นยังไงของใหม่เป็นยังไงนะครับแต่ว่าข้อเสียคือคลิปรีวิวนักเตะเนี่ยใช้เวลานานมากในแต่ละคลิปนะครับจริงๆเนี่ยถ้าเป็นไปได้ผมก็อยากจะทำทุกตัวพิเศษที่ออกมาเลยแต่บางทีมันก็ข้ามไปเพราะว่าทำไม่ทันจริงๆเหนื่อยจริงๆนะครับผมใช้เวลาพอสมควรกว่าคลิปอื่นนะครับ แล้วถ้าถามว่าคลิปแบบไหนที่พี่ไม่ชอบล่ะจริงๆส่วนใหญ่ก็ชอบนะถ้าถามแบบนี้คือถ้าตอบให้หล่อก็คือส่วนใหญ่ก็ชอบหมดเลยครับแต่ว่าถ้าให้เลือกจริงๆเนี่ยคลิปที่ผมไม่ชอบนะครับผมก็คือคลิปที่มันทำให้คนดูดูแล้วอะครับผมรู้สึกว่าได้รับพลังลบจากผมไปนะครับนั่นคือน่าจะเป็นตอนที่แบบเกมมีปัญหานะเกมมีปัญหาคลิป เล่นแล้วไปหน่วงไปแหลกและผมหงุดหงิดนะฮะผมคิดว่าคนดูที่ดูเนี่ยก็อาจจะซึมซับไปด้วยความหงุดหงิดอะไรแบบนี้นะครับผมก็ไม่อยากที่จะส่งพลังลบไปหาคนดูมากนักนะครับแต่บางอย่างเนี่ยบางครั้งมันก็ต้องพูดออกมาด้วยเพราะว่ามันมีปัญหาจริงๆนะครับเราไม่ได้แบบว่าปิดบังปัญหาไว้ว่าเกมตอนนี้เนี่ยมันหน่วงมันแหลกแล้วก็ต้องพูดถูกป่ะไม่ใช่ว่าจะไปทำคลิปในเชิงบวกอย่างเดียวนะครับมันก็คือข้อเท็จจริงนะครับเผื่อบางคนไม่รู้ว่าทำไมมันเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้นะครับมันเป็นที่เกมเป็นที่ใครนะครับอันนั้นก็ต้องเป็นข้อมูลที่ต้องนำเสนอด้วยเหมือนกันนะครับ เป้าหมายในอนาคตครับจะวางไว้แบบไหนนะครับโอเคถ้าเป้าหมายระยะสั้นนะครับผมก็แน่นอนฮะผู้ติดตามครบ 777,777 ท่านนะครับผมก็ไม่แน่ใจว่าจะครบวันที่เท่าไหร่นะครับมันค่อนข้างยากเหมือนกันนะฮะถ้าว่ากันตามตรงนะมันไม่ได้ง่ายๆนะครับผมส่วนใหญ่ถ้าดูจากข้อมูลหลังบ้านเนี่ยเข้ามาดูเนื้อหานะฮะเข้ามาดูคลิปแต่ว่าก็มีคนจำนวนมากที่ไม่ได้กดติดตามนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ยังไม่ได้กดติดตามไปดูปุ่มกดติดตามนิดนึงว่ากดติดตามมาหรือยังนะครับถ้าเกิดคุณกดติดตามปุ๊บเนี่ยคุณคือส่วนหนึ่งในกำลังใจในแต่ละเส้นทางของผมนะฮะถึงแม้ว่าบางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยผมเป็นเพียงแค่คนคนหนึ่งสิ่งเล็กๆนั่นแหละครับสำคัญโคตรสำคัญเลยนะฮะทรายเม็ดเดียวเนี่ยมันไม่มีค่าอะไรแต่ถ้าเกิดทรายรวมๆกันก็เป็นผืนทรายที่ออบอุ้มมหาสมุทรได้เฮ้ยพูดอะไรขนาดนั้น <laughs> แน่นอนครับเป้าหมายระยะสั้นเดี๋ยวถ้าเกิดครบ 777,777 ท่านเราจะมาทำคลิปแบบนี้อีกทีหนึ่งนะครับแต่ถ้าถามถึงเป้าหมายระยะยาวนะครับผมมาดูตรงนี้นะที่ผมทำช่องมาก็ตั้งแต่ปี 2018 แล้วนะครับและทำจริงจังมาตลอดนะไม่ใช่แบบว่าสร้างช่องไว้แล้วก็สร้างช่องทิ้งไว้แล้วไม่ได้ทำคลิปไม่ได้ลงคลิปนะฮะคือ 2018 ก็พอสร้างช่องปุ๊บแล้วก็เริ่มลงคลิปลงคลิปลงคลิปตลอดเวลาเลยแทบจะไม่มีวันไหนที่ไม่ลงคลิปเลยนะครับตลอดเวลามา 6-7 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถามว่าผมมีคิดไหมที่จะเปลี่ยนไปทำอย่างอื่นคิดครับคิดครับคือถ้าตอบแบบนักฟุตบอลนะเหมือนมีข่าวกับทีมนู้นทีมนี้ว่าจะย้ายทีมนะครับถ้าตอบแบบหล่อๆแบบนักฟุตบอลนะครับผมคิดว่ามันเป็นเรื่องของอนาคตนะตอนนี้เนี่ยผมอยู่กับสโมสรแห่งนี้นะผมจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดผมจะโฟกัสไปกับเกมวันอาทิตย์นี้ <laughs> อะไรประมาณนั้นนะผมก็จะโฟกัสกับวันนี้ฮะคลิปหน้าวันพรุ่งนี้และวันใกล้ๆนี้ครับแต่ถ้าเป็นแผนระยะยาวมันมีโอกาสเกิดขึ้นได้เสมอนะครับอาจจะหยุดทำอาจจะหรืออาจจะให้ลูกชายมาสานต่อหรืออาจจะเลิกไปเลยหายไปจากสารระบบของแวดวงนี้เลยมันก็เป็นไปได้เสมอนะครับเพราะฉะนั้นนะครับตราบใดที่เรายังอยู่ด้วยกันยังเห็นหน้าผมกันอยู่นะครับผมก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคุณคือทรายเม็ดเม็ดหนึ่งที่มีคุณค่าสำหรับผมมากๆนะครับ สุดท้ายนะครับท้ายสุดเลยนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่มีส่วนร่วมนะครับไม่ว่าจะเป็นกดติดตามไว้ดูคลิปตลอดเลยนะแต่ว่าอาจจะไม่ค่อยได้เข้ามาพูดคุยนะครับหรือท่านที่อาจจะมี reaction โดยการกดไลค์นะครับผมหรือเข้ามาพูดคุยกดคอมเมนต์กันเป็นประจำเลยนะครับขอบคุณมากเลยนะครับท่านเหล่านี้คือกำลังใจที่ดีชั้นยอดของผมเลยนะครับโดยเฉพาะการมีส่วนร่วมกับคลิปแล้วก็เข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับนึกอะไรไม่ออกบอกไม่ถูกไม่รู้จะคอมเมนต์อะไรคุณก็คอมเมนต์สวัสดีครับพี่แค่นั้นก็คือเป็นกำลังใจของผมแล้วนะครับและที่สำคัญนะครับทุกวันนี้แพลตฟอร์มมันก้าวหน้าขึ้นไปเสมอนะครับผมถ้าเป็นไปได้นะฮะถ้าคุณเล่นแพลตฟอร์มอื่นด้วยนะครับฝากกดติดตามด้วยนะตาม ลิงก์ใต้คลิปนะครับทุกคลิปเลยผมจะแปะไว้ให้นะครับผมกดดูที่ใต้คลิปก็ได้นะครับก็จะมีคำอธิบายไว้นะครับผมและที่สำคัญครับทุกช่องทางอื่นๆนะครับบางทีเนี่ยมันก็อาจจะเกิดเหตุสุดวิสัยที่ผมอาจจะไม่สามารถลงคลิปในช่องหลักได้คุณก็สามารถไปติดตามช่องรีวิวนะครับผมรีวิวนักเตะเนี่ยไปกดติดตามได้ช่อง EA FIFA ตามที่บอกไปนะครับช่องลูกชายลูกสาวด้วยรวมถึงแพลตฟอร์มอื่นๆนะครับผมก็สามารถกดได้ที่ใต้คลิปนะครับอ้าวพี่มือทองมาเฉย <laughs> ประมาณนี้ครับทุกคนประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับทุกคนจริงๆใจผมอยากจะมีเรื่องที่พูดอะไรแบบนี้เนี่ยเยอะมากจริงๆนะครับผมแต่ก็เข้าใจว่าบางคนเนี่ยอาจจะเข้ามาดูคลิปเพื่อต้องการข้อมูลเรื่องเกมอย่างเดียวนะครับเรื่องอื่นที่ผมพูดอาจจะไม่ได้ค่อยสนใจนะก็เข้ามาฟังบ้างนะครับผมเผื่อมันจะมีอะไรที่นำไปเป็นข้อคิดในการใช้ชีวิตของคุณก็ได้นะครับผมก็ไม่ได้เป็นไลฟ์โค้ชนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าเราได้แบ่งปันประสบการณ์กันเนี่ยผมว่ามันเป็นสิ่งที่ดีนะครับต่อกันและกันนะครับโอเคนะครับนะเพราะฉะนั้นสุดท้ายใครยังไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi4 ทุกช่องลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผมแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับครั้งหน้า 777,777 นะครับผมเจอกันอีกทีครับสวัสดีครับ